สวัสดีครับทุกคนครับเช้านี้ผมอยู่ที่ ผาพญากูปรีครับอยู่ที่ อำเภอภูสิงห์ครับจังหวัด ศรีสะเกษครับวันนี้เรามีภารกิจกันอยู่ที่ ช่องสงำนะครับ ผาพญากูปรีก็เป็นอีก แหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับจุดชมวิว นะครับก่อนที่จะเดินทางไป ที่ จุดผ่านแดนนะครับ ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัส บรรยากาศนะคุณผู้ชมเห็นข้างหลังผมนะครับเป็น บรรยากาศที่เรียกได้ว่า เป็นความฟินๆนะครับมี <clears throat> ท้องน้ำมีน้ำนะครับมี ป่านะครับแล้วก็ บรรยากาศดีๆแบบนี้ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ มาสัมผัสนะผ่านมาทาง อำเภอ <clears throat> ภูสิงห์นะครับก็ แวะมาได้ครับเนี่ย แวะมาชมได้มาชม พญากูปรีนะครับดูวัวใหญ่ครับ โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ครับ พญากูปรีนะครับ เนี่ยเป็นจุดชมวิว มีร้านกาแฟด้วยนะครับ <coughs> จุดชมวิวสวยๆ ตอนเช้าๆนะครับ มาชม แสงสวยๆมาชม บรรยากาศดีๆนะครับ <coughs> เช้าวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมา มาดูนะครับ กับบรรยากาศ เช้าๆมีกลุ่มหินด้วยนะครับเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเป็นภูผาเทิบนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นกลุ่มหินล้านปีนะครับคุณผู้ชม นี่เลย ร้านกาแฟไม่เปิดนะตอนแรกว่าจะมาทานกาแฟ โอ้อากาศเย็นครับวันนี้คุณผู้ชม อากาศเย็นมากครับ มีกลุ่มหินสวยๆมีต้นไม้สวยๆด้วยเป็น background นะครับ นี่เลย อากาศเย็นมากครับเวลาประมาณสักแปดนาฬิกาครับตอนนี้ ว้าวคุณผู้ชม มีศาลาด้วยนะครับ มีองค์ฤาษีด้วยครับ เห็นไหมครับเนี่ยมีฤาษีด้วยสาธุ นี่ <coughs> ครับบรรยากาศดีๆที่ ชมวิวผาพญากูปรีนะฮะ อยากให้มาเบิ่งอุ้ยมีไก่ด้วยครับคุณผู้ชมเป็นไก่ป่าแล้วฮะ อืมกระตัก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 ตักนะครับนี่ นี่มีไก่เลยครับ อาจจะเป็นไก่บ้านนะครับแต่ว่าเลี้ยงอยู่ในป่า โอ้ มีฮอด้วยครับคุณผู้ชม มาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะ โอ้เฮลิคอปเตอร์พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ไปใส่ท่อเนาะ อ่านกยักษ์ นกยักษ์นกยักษ์ครับคุณผู้ชม นะครับคือบรรยากาศธรรมชาติ ที่อยากจะชวนทุกคนนะครับได้ เดินทางมาท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัส อากาศดีๆนะครับอากาศดีๆวันนี้ โอ้ม นี่เลย อืมสวยๆครับคุณผู้ชมครับ ห้วยสำราญเนาะ น้ำใสมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอ้อากาศดีอากาศดี นักท่องเที่ยวก็มาแต่เช้านะครับมาถ่ายภาพกัน นี่ อากาศเย็นมากเลยครับวันนี้อากาศเย็นดี เย็นสบาย โอเคขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมนะครับในคลิปนี้ ขอให้มีความสุข ในการ รับชมนะครับแล้วก็โชคดี ปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ อยู่ดีมีแห้งนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ